สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC แฟนเพจ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดครับ อยู่ในตัวอำเภอครับ วันนี้เราจะไป หน้างาน เขื่อนช่องโอบกครับเนาะ พาไป ดูงาน เราจะไปดูหน้างานของพวกเราครับคืบหน้าถึงไหนแล้วครับวันนี้ กับหน้างานที่ อยู่มาหลายปีนะ <laughs> เราอยู่เข้าไปอยู่มาหลายเดือนแล้ว เราไปดูครับว่า คืบหน้าถึงประมาณไหนยังไงครับ จะเสร็จตอนไหนว่างั้น แล้วก็อยู่ ใน ตัวอำเภอครับกำลังขับไปที่หน้างานครับ หน้างานเราก็จะออกจากอำเภอประมาณ 8-9 กิโลครับผมเนาะ หน้างานก็จะประมาณ 8-9 กิโลครับจะออกจากตัวอำเภอครับ เราได้มาบ้านกรวดบ่อยก็เพราะว่าเรายังไม่เสร็จงานนี่พี่น้อง งานเราค้างเราคาอยู่ โอ้อยากจบใจจะขาดครับอยากจะไปทำงานที่อื่นเนาะ ไปหางานเพิ่มเติมกันทำไป ตอนนี้อยู่บ้านกรวดมานานมากๆแล้วครับ แต่ว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ต้องจบครับ ยังไงก็ต้องจบครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ต้องจบต้องได้กลับ เพราะว่า เขากำหนดมาให้แล้วครับว่าเราต้องกลับนะภายในสิ้นเดือนนี้แหละครับ เราต้องจบภายในสิ้นเดือนนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะ ได้ไหมนะ หรือได้ประมาณไหนยังไงครับผมว่าต้องเอาให้จบ ตัว อำเภอ บ้านกรวดนี่ถือว่าใหญ่เนาะนี่เนาะ ตลาดโรงเกลือคลองถม นี่คมบ้านกรวดครับ อ้าวไปไหนครับเนี่ย ด่านนี้เป็นอะไร เป็นด่านหรือเป็นอะไรไม่ทราบครับ มีงานหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบว่า ตอนนี้เราอยู่โทนหนึ่งแล้วครับมาเส้นโทนหนึ่งครับเรียกว่าโทนหนึ่งใต้ครับ เส้นที่จะไป ช่องหน้างานเราก็เป็นสายโทนหนึ่งนี่นะครับ นี่ครับบ้านกรวดเจริญนะครับผมเนาะ ดูคำว่าอำเภอบ้านกรวดชายแดนอย่างเงี้ย แต่แล้วเศรษฐกิจเขาจะดีพี่น้องมีสวนยางมี ส่วนมากจะทำสวนกันครับเพราะว่าพื้นที่แถวนี้จะเป็นที่โนนกัน นาก็ไม่ค่อยทำกับทำสวนกันเยอะ บ้านสายโทนหนึ่งครับโรงเรียน สายโทนหนึ่ง แล้วก็ร่มรื่นสองข้างฝั่งทางก็เป็น ต้น เด็กน้อยพี่น้อง วิ่งข้ามถนนมา โอ้ เส้นทางพวกเราไปอีกประมาณสัก เนาะ โอ้ นี่ครับ เรามาทำตอนฤดูฝนครับเนาะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวครับ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ โอ้ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยครับดูครับ สวยไหมครับพี่น้องเนี่ยเส้นทางที่เข้าไปทำงานพวกเราครับ เป็นเขื่อนช่องโอบก อยู่ชายแดนกัมพูชาเลย เนี่ยเส้นทางเข้าไปด้านใน ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามาท่องเที่ยวก็ต้องมาหลายๆคันไปแล้วมาคันเดียวอันตรายประมาณ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่แน่เนาะเพราะทางมันเปลี่ยว สองข้างทางก็มีแต่ป่าครับพี่น้องมันก็ อันตรายนะผมว่านะ คนเราอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ทางโค้งครับ โค้งอันตรายมากๆเลย กลัวแต่เรื่องฝนจะมาครับถ้าฝนมาอีกก็ลำบากครับทำงานลำบากเนาะ ช่วงนี้เราเร่งให้เสร็จ จะเอาให้จบภายใน สิ้นเดือนนี้ครับ ก็ล่วงเลยถึงที่17แล้ว แต่ก่อนบอกว่ากลางเดือนจบ มันจบไม่ได้ไปน้องเนาะ อ่ะ ชีวิตต้องสู้ครับของแค่นี้เนาะ ไม่ทำให้เราตายหรอก สู้กันต่อไป ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปพี่น้อง สู้กันไป ถึงหน้างานแล้วพี่น้องเนี่ยรถจอดเรียงแถวบนถนนครับ รถจอดอยู่บนสันครับสันเขื่อนว่างั้น หน้างานของเราครับ เราดูสอง ฝั่งข้างทางครับ นะครับหน้างานของเราครับ จะมีรถไถมาดันแน่นอนนะครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง